ทุกคนครับ คุณรู้หรือยังว่าตอนนี้รัสเซียกำลังทุ่มเงินงบประมาณของประเทศไปกับสงคราม มากถึง 41% ของทั้งหมด ลองคิดภาพตามนะครับ เรามีเงินอยู่100 บาท รัฐบาลเอาไปใช้กับเรื่องป้องกันประเทศ ซื้ออาวุธทำสงคราม ไปแล้ว 41 บาทเต็มๆ เหลืออีกไม่ถึง 60 บาทไว้ดูแลทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล ถนนหนทาง หรือแม้กระทั่งเงินช่วยเหลือประชาชน คำถามคือ แบบนี้ประชาชนรัสเซียจะอยู่กันยังไง แล้วสงครามที่ยืดเยื้อมาขนาดนี้มันคุ้มค่าจริงเหรอ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกกันครับว่าเงิน 41%นี้หายไปตรงไหนบ้าง กระทบคนรัสเซียยังไง และโลกภายนอกกำลังมองรัสเซียแบบไหน รับรองครับว่าคุณจะได้เห็นภาพที่ทั้งช็อก และชวนคิดตามไปพร้อมๆกัน โอเคครับ ทีนี้เรามาดูให้ชัดๆกันว่า งบประมาณของรัสเซียปี 2025 มันถูกแบ่งยังไงบ้าง ตัวเลขทางการบอกว่า รัฐบาลรัสเซียตั้งงบไว้ประมาณ 17 ล้านล้านรูเบิลสำหรับด้านป้องกันประเทศและความมั่นคง หรือที่เรียกง่ายๆว่า Defense and Security ตัวเลขนี้คิดเป็น 41%ของงบทั้งหมดเลยนะครับ แปลว่าถ้าเรามองเค้กงบประมาณก้อนใหญ่ทั้งก้อน เกือบครึ่งก้อนถูกหยิบไปใส่ในตะกร้าสงครามหมดแล้ว แล้วงบอีก 59%ที่เหลือล่ะ ไปไหน ส่วนใหญ่ก็ถูกเฉือนออกไป ใช้จ่ายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ เช่น บริหารงานราชการ สวัสดิการเล็กๆ น้อยๆ สุขภาพ การศึกษา แต่บอกเลยครับว่าตัวเลขที่ลงกับสังคมมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเยอะ ตัวอย่างนะครับ งบด้านสุขภาพและการศึกษา ซึ่งควรเป็นเสาหลักของประชาชน กลับถูกจัดสรรในสัดส่วนเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับงบด้านทหาร ภาพมันเลยออกมาแบบนี้ครับ ถ้าเราเอาเงิน100 บาทมาวางไว้บนโต๊ะ รัฐบาลจะหยิบไป 41 บาทซื้ออาวุธ จ้างทหาร ลงกับหน่วยข่าวกรอง ซื้อขีปนาวุธ แล้วเงินที่เหลือไม่ถึง 60 บาท ต้องมาดูแลทุกอย่างที่เหลือในประเทศ ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ถนนหนทาง การประกันสังคม และการพัฒนาประเทศในระยะยาว ซึ่งมันแทบจะไม่พอ และถ้าเปรียบเทียบกับประเทศใหญ่ ๆ ทั่วโลก ส่วนใหญ่เขาจะใช้งบทางการทหารแค่ 2-5%ของ GDP แต่ของรัสเซียปีนี้พุ่งไปเกือบ 8%ของ GDP เลยนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าสูงที่สุดในยุคหลังโซเวียต ฟังแล้วก็เหมือนบ้านที่เจ้าของเลือกจะซื้ออาวุธเก็บไว้เต็มบ้าน แต่กลับไม่มีเงินซ่อมหลังคา ไม่มีเงินดูแลครอบครัว จะฝนรั่ว น้ำไฟดับก็ต้องทนเอา เพราะฉะนั้นงบประมาณปี 2025 ของรัสเซีย มันสะท้อนชัดมากๆว่า ประเทศกำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจสงครามแบบเต็มตัวแล้วครับ
หลายคนอาจสงสัยครับว่าทำไมรัสเซียต้องทุ่มเงินขนาดนั้นไปกับสงคราม เหตุผลหลักๆเลยครับก็คือสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อเนี่ยแหละฮะมันไม่ได้สงครามสั้นๆ ที่หวังว่าจะจบในไม่กี่เดือน เหมือนที่รัฐบาลเคยคิด แต่กลับกลายเป็นสงครามที่ลากยาวมาหลายปี แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติ พอเป็นแบบนี้รัสเซียก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ทั้งในการดูแลทหารที่ประจำการอยู่แนวหน้า ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ซ่อมบำรุงเครื่องจักรสงคราม รวมถึงรองรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งมันกินทรัพยากรของประเทศไปมหาศาลจริงๆครับ อีกอย่าง รัสเซียกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากตะวันตก โดยเฉพาะการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ และการส่งอาวุธให้ยูเครน เพราะฉะนั้นรัฐบาลรัสเซียก็เลยเลือกที่จะชูธงความมั่นคงก่อน เหมือนบอกประชาชนว่า ถ้าเราไม่ทุ่มตอนนี้ ประเทศเราจะไม่ปลอดภัย ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนบ้านที่ถูกเพื่อนบ้านล้อมไว้ เจ้าของบ้านเลยไม่กล้าเอาเงินไปซ่อมหลังคา หรือซื้อของเข้าบ้าน แต่กลับเอาเงินทั้งหมดไปซื้อปืน ซื้อรั้วสูงๆมาล้อมรอบตัวเองแทน แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือภาพลักษณ์และการเมืองภายในสำหรับผู้นำรัสเซีย การแสดงให้เห็นว่าประเทศพร้อมสู้ ไม่ยอมอ่อนข้อเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันช่วยรักษาฐานอำนาจและความชอบธรรมในการปกครองต่อไป สรุปแล้วครับ รัสเซียไม่ได้ทุ่มงบประมาณให้กับสงครามเพราะอยากทำแต่มันเป็นทั้งความจำเป็นที่ถูกบังคับจากสงครามจริง ๆ และเป็นการเมืองที่ผู้นำเลือกใช้เพื่อแสดงพลังในสายตา ทั้งประชาชนในประเทศและโลกภายนอก ทีนี้ครับ พอรัสเซียทุ่มงบประมาณไปกับสงครามมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาก็หนักมาก โดยเฉพาะกับเศรษฐกิจในประเทศเอง อย่างแรกเลยคือ งบประมาณขาดดุลครับ รัฐบาลต้องใช้เงินมากกว่าที่หาได้ รายได้จากน้ำมันก๊าซซึ่งเป็นแหล่งหลักก็กำลังโดนบีบ ทั้งเพราะมาตรการคว่ำบาตรทั้งเพราะการโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน บางครั้งรัสเซียถึงขั้นต้องกู้เงินเพิ่ม เพื่อเอามาอุดรูรั่วในงบประมาณ สิ่งที่ตามมาคือประชาชนต้องจ่ายภาษีมากขึ้น หรือไม่ก็เจอกับมาตรการรัดเข็มขัด เช่น ตัดงบสวัสดิการ ลดการลงทุนด้านสุขภาพและการศึกษา เพื่อให้รัฐเอาเงินไปโปะด้านสงครามแทน ผลกระทบที่ 2 คือ เศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัวครับ เพราะเมื่อรัฐเอาเงินไปลงกับอาวุธแทนที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือการพัฒนาประเทศ มันก็ทำให้การลงทุนภาคเอกชนไม่โต แถมต่างชาติเองก็ไม่กล้ามาลงทุนเพิ่ม เพราะเห็นว่าประเทศกำลังอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจสงคราม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติคุณเป็นนักลงทุนต่างชาติ คุณจะกล้าลงเงินสร้างโรงงานในประเทศที่งบ 40%ทุ่มไปกับสงครามไหม แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ก็ถอยหมด อีกอย่างคือเงินเฟ้อ พอรัฐใช้เงินเยอะๆ หมุนเงินในระบบมากๆ ราคาสินค้าก็สูงขึ้น ยิ่งถ้าเจอกับการนำเข้าที่ถูกจำกัดทำให้สินค้าหลายอย่างขาดแคลน ราคาก็ยิ่งพุ่ง ชาวบ้านที่รายได้น้อยสุดก็เจ็บหนักสุด และสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงก็คือ ความโปร่งใสของงบประมาณลดลง รัสเซียมีการใช้งบลับ หรืองบที่ไม่เปิดเผยเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อปกปิดว่าเงินบางส่วนถูกใช้ไปกับอะไร ซึ่งถ้ามองจากมุมประชาชนทั่วไป มันก็เหมือนถูกบังคับให้จ่ายเงินเข้ากระเป๋ารัฐ แต่ไม่รู้เลยว่าเงินก้อนนั้นหายไปตรงไหนบ้าง
สุดท้ายแล้วครับ ภาพรวมเศรษฐกิจรัสเซียก็เหมือนคนที่กำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็ล้มทันที เพราะฉะนั้นถ้าเรามองทางภาพใหญ่จะเห็นเลยว่า การทุ่มงบมหาศาลเพื่อสงคราม ไม่ได้ทำให้ภาครัฐต้องแบกหนี้ แต่ยังซัดหนักไปที่ประชาชนในชีวิตประจำวันด้วย ทั้งราคาของแพง ภาษีสูงขึ้น และบริการสาธารณะที่แย่ลง นี่แหละครับคือราคาที่แท้จริงของสงคราม
แล้วถ้าถามว่าในชีวิตจริง ๆ ของประชาชนรัสเซีย เขาเจออะไรจากการที่รัฐบาลทุ่มงบให้สงครามถึง 41%อย่างแรกเลยครับ ค่าครองชีพพุ่งของกินของใช้แพงขึ้นเรื่อยๆ สินค้าหลายอย่างที่ต้องนำเข้า ก็กลายเป็นของหายากเพราะถูกคว่ำบาตรหรือเส้นทางการค้าถูกตัด ราคาก็เลยยิ่งโหดขึ้นไปอีก มีชาวรัสเซียบางคนให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่าเมื่อก่อนเงินเดือนพอซื้อของกินได้สบายๆ แต่ตอนนี้กลับต้องเลือกแล้วว่าจะซื้อของใช้จำเป็น หรือเก็บเงินไว้จ่ายค่าไฟค่าน้ำเพราะทุกอย่างมันขึ้นพร้อมกันหมด อย่างที่สองคือบริการสาธารณะด้อยลง เพราะงบสังคมถูกเฉือนเอาไปโปะให้ด้านทหารเยอะขึ้นทำให้โรงเรียนบางแห่งขาดงบพัฒนา โรงพยาบาลบางที่มีปัญหาเรื่องเครื่องมือหรือบุคลากรไม่พอ ประชาชนที่เคยพึ่งพารัฐได้ ก็เริ่มรู้สึกว่าต้องดิ้นรนกันเองมากขึ้น อีกอย่างที่กระทบหนักคือภาษี รัฐบาลอาจจะยังไม่ขึ้นตรงๆทุกชนิด แต่แนวโน้มชัดเจนมากว่าภาษีบางส่วนกำลังจะสูงขึ้น เพื่อเอาเงินมาทดแทนรายได้ที่หายไปจากน้ำมันและก๊าซ คนธรรมดาธรรมดาก็เลยต้องควักกระเป๋าเพิ่ม ทั้งๆที่รายได้จริงไม่ได้โตตามเลย นอกจากนี้ยังมีเรื่องความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวัน เพราะมีคนหนุ่มวัยทำงานจำนวนมากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ครอบครัวที่เหลืออยู่ขาดเสาหลัก พ่อแม่ต้องทำงานหนักขึ้น แม่บ้านบางคนต้องออกมาทำงานแทนหัวหน้าครอบครัวที่ไปแนวหน้า บรรยากาศทางสังคมก็เริ่มกดดันมากขึ้นด้วยครับ มีการควบคุมสื่อ การพูดถึงสงครามในเชิงลบอาจมีปัญหากับกฎหมายทำให้คนทั่วไปแม้จะไม่พอใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ ประชาชนรัสเซียจำนวนมากตอนนี้รู้สึกเหมือนถูกจับไปร่วมรบ ทั้งๆที่ตัวเองอยู่บ้านครับ เพราะเขาต้องแบกรับต้นทุนสงคราม ไม่ว่าจะเป็นราคาของแพง ภาษีที่เพิ่มขึ้น หรือบริการสาธารณะที่ลดลง โดยที่เขาไม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย ทีนี้ครับ เราลองขยับมามองจากมุมของโลกภายนอกกันบ้าง ว่าประเทศอื่นๆ เขามองรัสเซียยังไงในตอนนี้ อย่างแรกเลยคือ ตะวันตกจับตาแบบไม่กระพริบตา ทั้งสหรัฐและยุโรปมองว่าการที่รัสเซียทุ่มงบมหาศาลถึง 41%ไปกับสงคราม มันคือสัญญาณชัดๆว่ารัสเซียกำลังเข้าสู่เศรษฐกิจสงครามเต็มรูปแบบ และอาจไม่มีความตั้งใจจะเจรจาสันติภาพในเร็วนี้ สิ่งนี้ทำให้ชาติตะวันตกยิ่งเดินหน้าสนับสนุนยูเครนมากขึ้น ทั้งอาวุธ ทั้งเงินทุน เพราะเขามองว่าการเจอรัสเซียที่ทุ่มเต็มแรงแบบนี้ต้องถ่วงดุลด้วยการช่วยยูเครนให้ยืนหยัดต่อได้ ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของรัสเซียอย่างกลุ่มยุโรปตะวันออก หรือแม้แต่ฟินแลนด์ เอสโตเนีย โปแลนด์ ต่างก็ยิ่งระวังมากขึ้น บางประเทศเพิ่มงบการทหารของตัวเอง เพราะกลัวว่าความตึงเครียดจะลามออกมานอกยูเครน ส่วนจีนกับอินเดียที่ถือว่าเป็นพันธมิตรทางการค้า ก็มองสถานการณ์นี้ด้วยความระมัดระวังครับ จีนพยายามเล่นบทตรงกลาง ไม่อยากให้รัสเซียอ่อนแรงจนเกินไป แต่ก็ไม่อยากถูกมองว่าหนุนสงครามมากเกินไปเช่นกัน เพราะจะกระทบภาพลักษณ์ในสายตาสากล ในสายตาของคนทั้งโลก ภาพที่สะท้อนออกมาจากรัสเซียตอนนี้ก็คือ ประเทศที่เอาทุกอย่างไปทุ่มกับการสู้รบ แทนที่จะลงทุนในอนาคตของประชาชน และนี่แหละครับทำให้หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า สุดท้ายแล้วรัสเซียกำลังสร้างความมั่นคงให้กับชาติ หรือกำลังทำลายความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของตัวเองกันแน่
แล้วอนาคตข้างหน้าล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารัสเซียยังคงทุ่มงบ 41% ให้กับสงครามแบบนี้ อย่างแรกเลยคือเศรษฐกิจภายในประเทศจะยิ่งเปราะบาง เพราะเมื่อคุณทุ่มทุกอย่างไปกับสงคราม เงินที่ควรไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษา สาธารณสุข หรือแม้แต่เทคโนโลยีใหม่ๆ มันถูกตัดทิ้งหมด ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกหลายปี รัสเซียอาจจะเจอปัญหาขาดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก อย่างที่สองคือ แรงกดดันทางสังคม เมื่อประชาชนเริ่มทนไม่ไหวกับค่าครองชีพ ภาษีที่สูงขึ้น และการขาดบริการสาธารณะ อาจเกิดความไม่พอใจสะสมมากขึ้น แม้ตอนนี้จะถูกกดไว้ด้วยกฎหมายและบรรยากาศความกลัว แต่ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆ ก็อาจปะทุขึ้นมาในอนาคตได้ ส่วนในระดับโลกนะครับ ถ้ารัสเซียยังยืนหยัดเดินเส้นทางนี้ต่อไป ผลคือความสัมพันธ์กับตะวันตกจะยิ่งแย่ลง การคว่ำบาตรอาจยาวนานขึ้น แข็งแรงขึ้น และทำให้รัสเซียถูกจำกัดพื้นที่ในการค้าขายกับโลกเสรีมากกว่าเดิม แต่ก็อย่าลืมอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้ารัสเซียยังมีพันธมิตรสำคัญอย่างจีน อินเดีย หรือบางประเทศในตะวันออกกลาง รัสเซียก็อาจจะยังพอประคองตัวอยู่ได้ เพียงแต่จะไม่ใช่การเติบโต แต่เป็นการอยู่รอด สุดท้ายนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าสงครามยังยืดเยื้อไปอีกหลายปี ไม่ใช่แค่รัสเซียหรือยูเครนที่เดือดร้อน แต่ทั้งภูมิภาคและโลกทั้งใบ ก็อาจต้องจ่ายราคาหนักไปพร้อมกันด้วยครับ ทั้งหมดที่เล่ามานะครับ มันทำให้เราเห็นชัดเลยว่า การที่รัสเซียทุ่มงบประมาณกว่า 41% ไปกับสงคราม ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่มันสะเทือนถึงชีวิตคนจริง ๆ ทั้งในรัสเซียเองและในระดับโลก
ประชาชนรัสเซียต้องเผชิญค่าครองชีพที่สูงขึ้น บริการสาธารณะที่ถดถอย และความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวัน ขณะที่โลกภายนอกก็มองรัสเซียด้วยสายตาที่กังวลและจับตาใกล้ชิดมากขึ้น ถ้าจะถามคำถามใหญ่ ๆ ทิ้งท้าย ก็คือ อนาคตแบบนี้จะยั่งยืนได้จริงหรือ การทุ่มงบกับสงครามแทนที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคน จะนำพาประเทศไปทางไหน ผมอยากชวนคุณผู้ชมทุกคนลองคิดดูครับ ว่าถ้าคุณเป็นประชาชนรัสเซียจะรู้สึกยังไงที่รัฐบาลเลือกใช้เงินภาษีของคุณไปกับสงคราม มากกว่าจะเอามาพัฒนาสังคมของคุณเอง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากรู้มุมมองของทุกคนจริง ๆ ว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือช่วยให้คุณเข้าใจภาพรวมชัดขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กับกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกัน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ